เอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่น Survival ตัวเองเด้อ อุ้ยแหลก ไม่แหลกนะ อ๋อ ก็เป็น สิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกเลยนะ ต้อง ขุดฟักทองนะครับ ฟักทองหน้าฮาโลวีน นะครับ เอาไว้ใส่ได้ด้วยนะ อู้ม้า ฝูงม้านะ เป็น อยากจับม้าไปขี่ยังอะแต่ ไม่มีอุปกรณ์ไง เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ ตาย ต้องรีบๆสร้างนะฮะ ก่อนมืด โอเคฮะ ก่อนจะมืด ก่อนจะมืดด้วย โอเค ก่อนจะมืด เดี๋ยววะ ปัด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  ถ้าตกขึ้นไป ตกลงไปนี่หาทางขึ้นยากนิดนึงนะ เพราะแบบ นะมันแบบ ไงอะ โอ้โห ทำไมมีฟักทอง แล้วใครมันมาวางฟักทองไว้เต็มแถวนี้เลยวะ อันนะ สิ่งที่ผมต้องทำมาบ้านนะฮะ บ้านนี่ต้องแบบ เอาติดกับภูเขาปะประมาณนั้น นะฮะ ผมกะว่าจะลงหมอดเสริมอยู่นะฮะ หมอดเสริมพวกของใช้นี่แหละ ไม่ใช่หมอดโกงหรอกนะครับ ผมไม่ชอบเล่นอยู่แล้ว นะฮะ ผม หมอด ถ้าจะใช้หมอดก็เอาแบบหมอดแบบ ช่วยแบบอุปกรณ์ เอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่แบบหมอดเศษของอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ แบบนั้นไม่เอาเลยนะ โอ้โห ตรงนี้เดี๋ยว เข้าป่าทีไรนี่รู้สึกลื่น ลื่นมากทีเดียวเชียว ที่กูลื่นนี่กูอัดปะวะ เอาอัดอยู่ ไอ้ <laughs> เหี้ยแป้ง ถ้าไม่อัดนี่ พูดคนเดียวจบคลิปเลยนะเนี่ย โอเค ขุดไม้ โว้ ขุดไม้ไปก่อน ก็มีคนทักมาใน Facebook นะฮะ ทักมาใน Facebook บอกว่า พี่ๆ เล่น Survival Game ดิ ถ้าชอบ Survival อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเซิร์ฟเวอร์ให้นะฮะ ผมก็ลองเข้าไปเล่นแล้วนะฮะ ก็สนุกดีนะฮะ ก็ขอบคุณด้วยนะ น้องคนหนึ่งนะครับ ไม่ ชื่อเขาไม่ใช่ ชื่อเขาไม่ใช่ชื่อหนึ่งนะครับ <laughs> จะไม่บอกชื่อเขาแล้วกันนะ โอเคนะครับ โอ้โห ขุดไม้ตั้งนาน เดี๋ยวขอ คราฟอะไรสักหน่อย ที่คราฟ วางฮะ วางก็ เราจะไม่ใช้อุปกรณ์ของไม้นะฮะ นะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ของหินนะฮะ ถ้าใช้ไม้นี่มันจะ รู้สึกกากไปนิดนึงนะครับ ขุดก่อนนะฮะ อุปกรณ์ทุกชนิดต้องแบบทนทานนะฮะ ไม้รู้สึกว่ามันทั้งขุดยากแล้วก็พังง่ายด้วย ต้อง ใจเย็น ทำไมมันลื่นจังวะ ผมปรับ frame rate ให้มันแบบสุดๆแบบ HD เลยนะ ยังลื่นอีกอ๋อโอเค พอใช้ได้อยู่ ขุดไปเยอะก่อน โอเค อุปกรณ์ตัดไม้ ตัดไม้ ทำลายป่า โอเค ใช้ขวานขุดไม้ดีกว่า จะได้เร็วกว่า นะฮะ จะใช้ขวานไม้นี่มันทั้งช้าแล้วก็พังง่าย ต้องใช้ไป อุ้ย โอเค ไงต่อวะ เดินหน้าต่อครับ ผมว่าจะลงหมอดไอ้เนี่ย เวลาขุดต้นไม้มันจะได้แตกเป็น ขุดทีนึงอ่ะ มันจะแตกหมดเลยอ่ะ จะร่วงหมดเลยนะครับ หมอดแบบนี้ผมก็ต้องการอยู่นะ ใครที่มีก็แนะนำมาได้นะฮะ แนะนำมาเลยในเฟซ รอรับอยู่ หมอดพวก อุปกรณ์เอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้ ไม่เอาหมอดโกงนะ อะไรประมาณนี้ หมอดโกงนี่ไม่ยุ่งเลยนะฮะ เอาไม้ รู้สึกว่าเกิดได้ที่ดีนะฮะ โอเค ไม้ต้องการเยอะๆนะฮะ ต้องสร้างบ้านไม้ไงนะฮะ สร้างบ้านไม้ โอเค ไปต่อฮะ เดี๋ยว สร้างบ้านใกล้ริมน้ำป่ะ เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะดีอยู่อะ แถวนี้ก็น่าจะดีโอ้โหมีแกะด้วย แกะนี่อย่าพลาดเลยฮะ2ตัวเลยเหรอ ดาโอ้โหเยอะ เยอะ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 โอเคขอบใจ เราจะไม่รอให้มันจนมืดนะฮะ มืดแล้วมันอันตรายนะฮะเราต้องทำที่นอน มันใช้กี่อันนะ ไม่สนใจฮะเก็บหมดฮะ เก็บแกะหมดเลยอุ้ย มันแกะไปไหนฮะ น่ะ น้องแกะน้องแกะน้องแกะ อือฮึ แล้วก็ วัวโอเค ก็ เนี่ยแถวนี้ที่ผมบอกนะฮะว่ามันอุดมสมบูรณ์มากนะฮะดูเลย แล้วข้างหน้านั้นมีโอ้โหแถวต้นไม้ใหญ่ด้วยโอ้ยเต็ม โอ้สุดยอด เราจะสร้างแถวนี้แล้วนะฮะ สร้างเป็น บ้านนะครับ ต่อฮะอุ้ยไม่ใช้นี่ดีกว่า นะครับ โอ้ไม่เอา สร้างบ้านแถวๆนี้นะโดยต้อง โอเคตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้แล้วกันนะ โต๊ะคาบอยู่ไหนโต๊ะคาบ วางก่อน แล้วก็ทำที่นอนไว้ก่อนเลยโอเค คาบไม้มา โอเคค่ะ คาบไม้มาแล้วนะ บ้านสไตล์เดิมฮะ รอบข้างอะ อุ้ยรู้สึกว่าจะทำใหญ่เกินไปไหมเนี่ย เอาใหญ่ๆนะฮะ ยังมีเวลาฮะยังมีเวลา ยังไม่มืด โอ้ย กลัวตายไงถ้าตายแบบ ตายแล้วมันจะเกิดใหม่มันจะเกิดที่ใหม่แล้วของก็ โอ้ย เผื่อเกิดที่ใหม่เกิดที่ทะเลทรายอะไรประมาณนี้ ไม่มีของอะไรประมาณนี้ไม่เอานะ โอเค 3ชั้นอุ้ย 1 2 3อ๋อบั๊กบั๊กบั๊ก <laughs> มีบั๊กล่องหนด้วย มันไม่ได้เป็นเพราะ เครื่องนะฮะ มันเป็นเพราะตัวเกมหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นเพราะตัวเกมอะที่ผ่านมาผมเล่นเวอร์ชันอื่นใช่ไหม มันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ บล็อกหายอะ ในเวอร์ชัน 0.10 อะอันนี้ไม่ได้ตินะ นี่คือชมอะ <laughs> ชมแล้วเหรอ โอ้ โอ้ โอเค โอ้จะมืดแล้ว ให้ตายเถอะ จะมืดแล้วเลย มืดแล้วฮะ จะมืดแล้ว นอนได้ไหม เร็วๆดิ มืดเร็วๆ จะได้ หลับได้นอน โอเค นอนยังไม่ได้อยู่ นอนยังไม่ได้มันยังไม่มืด เอาให้มืดเอา ให้มืดเลยอะ เอาที่สบายใจแล้วกันนะ อ้าวหมด โอเคนอนครับ ตื่นขึ้นมาแล้วพร้อมกับความ another คืออะไรของกูวะ โอเคคราฟไม้เพิ่มแล้วกันนะ คราฟไม้เพิ่ม โอเค สักหน่อยโอเคนะ อุ้ยชอบวางผิดจังเลย ชอบวางผิด อึบ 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 เขาบอกว่า เวอร์ชันนี้มี monster ใหม่ด้วยนะ เป็นไอ้สามหัวอะไรไม่รู้ ผมก็อยากเจอด้วยนะ ผมยังไม่อยาก ผมพูดตรงๆนะ โหลด 0.16.0 มาเนี่ย ยังไม่เคยเจอไอ้สามหัวนั่นเลย แบบตัวเป็นแบบเจอด้วยตัวเองอะยังไม่เจอนะ ดูแต่คลิปเขานะ จริงๆผมไม่ได้โกหกนะฮะ นี่คือพูดเรื่องจริงเลย อยากเจอเป็น เขาบอกว่าต้องทำเองด้วยไม่ใช่เหรอ ใช้ทราย นรกอะไรนี่แหละ แปลว่าที่นรกนะครับ แล้วก็หัว อะไร หัวดำๆอะไรนี่แหละ โอ้แล้วกูจะหามาจากไหนครับ <laughs> นะแบบ ก็อยากเจอนะ มีคนว่าเฮ้ยมึงอย่างโง่ดิ มึง ก็เศษมาดิเศษหัวโอ้โหแบบเราเล่นโหมด Survival อยู่นะฮะ ไม่อยากจะโกงใน part นี้นะ เอาเป็นว่า ไปเรื่อยๆก่อนนะ ตามคาดไม่ได้หวังอะไรมากมาย นะฮะ นะครับ ผมนี่ชอบเล่นแบบ Survival มากเลยนะ พูดจากใจเลยคือแบบชอบแบบ Survival สุดๆนะโอเค เวลาเล่นโหมด Survival ทีไรต้องโอ๊ยอุ้ย มี frame rate ตกนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ แบบ Manager ผมยังตั้งค่านี่ยังไม่เป็น มันตั้งยังไง ตั้งค่ามองไกลมองใกล้เนี่ย ชอบกดนี่จังเลย โอเคโอเค หาก่อนโอเค ผมนี่ชอบลงเหมืองนะฮะเวลา อะไรแบบ เวลาเล่นกับเพื่อนๆนะชอบเล่นลงเหมืองกันนะครับ ลงเหมืองกันแล้วก็สร้างบ้านกันเสร็จแล้วก็ลงเหมืองแล้วมีบางทีก็ลืมบ้านด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งหาแบบเราต้องลง ไอ้นี่ด้วยนะฮะลงปลั๊กอิน เกี่ยวกับอะไรครับ ลงหมอดเซตบ้านอะไรประมาณนี้ น่าจะใช่ ถ้าไม่ทำนี่น่าจะหลง เพลินไงเวลาหาเหมืองไงเวลาลงเหมืองก็ขุดไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะเวลาจะขึ้นมาก็ขึ้นทางใหม่ใช่ป่ะทางเก่ากลับไม่ได้ไงลืม นะครับก็ต้องหาทางใหม่ แล้วก็ขึ้นมาก็ไม่เจอเลยไม่มีบ้านหาบ้านไม่เจอ ต้องหาแทบตายนะครับต้องสร้างใหม่เลยโอเค ผมต้องการทรายนะครับทราย เดี๋ยวเราทำที่เก็บของก่อนรู้สึกของเต็ม โอ้ยทำไมมันเผลอไปกดกระโดดตลอดเลยวะ อ๋อเก็บฟักทองไหม ต้นไม้เดี๋ยวไว้ปลูกหน้าบ้านนะ เก็บไว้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  เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอเค โอเคเดี๋ยววางที่นอนแป๊บนอนไว้ตรงนี้เดี๋ยวมืด โอเควางตรงนี้ ไปขุดทรายเราอัดอยู่ไหมเนี่ยวะ อัดอยู่เปล่าวะ อัดอยู่นะงง อุ้ยตรงนี้มีดันเจียนด้วย มีเหมืองให้ลงด้วย จำมาเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ เอาไว้ที่หลัง เราต้องขุดทรายทำกระจกก่อน ขุดทรายทำกระจก เขาก็บอกมาแล้วว่า พี่ใช้ skin อะไรอะนะครับ ผมไม่เห็น skin เป็นตัวเป็นตนของพี่เลย นะครับ นะฮะเนี่ยผมใช้อยู่นี่ไง อยากเห็นเปล่าอยากเห็นเปล่า อยากเห็นเปล่าเอามา20ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นนะครับก็โอ้ยดูซ้ายดูซ้ายดูโอ้ย อะไรเนี่ย ข้างล่างก็มีเหมืองเหรอ ปัดปัดปัดปาด มีด้วยเหรอโอเคสายดูดก็มีด้วยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวลืมบ้านเลยนะทรายก็19อันก็พอละ เดี๋ยวเราจะ ทำกระจกแบบไม่ใช่เป็นเผากระจก ด้วย ตกเขามาเก็บไว้ข้างในดิโอ เก็บไว้ข้างในโอเคครับ เตาเผานะครับ ครับเตาเผาแล้วก็ นี่วางไว้อย่างนี้เลย ปั๊บ อุ้ยไม่มีอ่ะไม่มี อะไรอ่ะ ไม่มีถ่านนะ กำนะครับ โอ้โหไม่มีถ่านอ่ะ มันไม่มีถ่านเลยครับผม ขอทำประตูก่อน ประตูเอานี่ก็ได้กัน ประตูนี้มันแบบนะ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ เศษเสี้ยวไม้ก็ โอเค บ้านอาจจะไม่สวยไม่หรูนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ เอาเลยครับสรุปว่าวันนี้นะครับ ก็พักกันไปสักครู่ก่อนนะฮะ ก็เป็น part แรกเนาะนะครับ กับการเล่นโหมด Survival นะครับ กับ เอาชีวิตรอดนะฮะ ในเวอร์ชันใหม่นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้า CK Day ไม่ใช่พี่เอกนี่หว่า งั้นลาไปก่อนครับ บาย